วันนี้ก็พามาดู iPhone หก plus ในปี สองพันยี่สิบสอง กันนะ ว่าจะยังใช้งานได้อะไรได้บ้างนะครับ ก็ล้างเครื่องลง Apple ไอ ดี ตามปกตินะครับ ก็ลองลงเกมดูนะ มันจะมีเกมอะไรบ้างนะ เกมเอ่อ Dragon Ball เนี่ยนะ เกมไอ้ อาร์ วี Ragnarok แอปก็ลง Messenger ได้นะ แต่ Facebook น่าจะต้องเล่นบน Safari นะ ไลน์ ไม่ได้ ไลน์ เขาบอกว่าเวอร์ชัน อันนี้มันเวอร์ชันสิบสองไง สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง ประมาณเนี้ย ไลน์ เขาบอกว่ามันต้องใช้ สิบสี่ แล้ว ก็เลยเล่นไม่ได้นะครับ แต่มันมีวิธีลงอยู่นะ มันใช้ Apple ไอ ดี ที่เคยลง ไลน์ เวอร์ชันสิบสอง มาก่อนนะ เป็น Apple ไอ ดี เก่าที่เคยใช้อ่ะ มันก็จะลงได้ หรือลงตามร้านก็ได้ ให้เขาร้านลงให้ ห้าสิบ บาท ไลน์ กับ Facebook อะไรเงี้ย สองตัว ห้าสิบ บาท ไม่เกินนี้แหละนะครับ ร้านไม่น่าลงแพงนะ เมื่อก่อนผมทำร้านมือถือนะ ก็ลงให้ลูกค้าบ้าง เมื่อก่อนลงอะไรอ่ะ สี่ สี่ เอส ห้า ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่รู้ลงได้หรอ ไลน์ <laughs> มันน่าจะเก่ามากแล้วไม่รู้เล่นได้หรอ แต่หกพัทน่าจะลง น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ ลงเองก็ได้ ลงไม่ได้ไปลงตามร้าน ห้าสิบ บาท ไม่เกินนี้แหละนะครับ ร้านไหนลง สองร้อย ไม่ต้องไปลงนะ <laughs> ห้าสิบ บาทค่อยลง ต่อเขาหน่อย ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาทก็ยังดีนะ สองแอป ไลน์ กับ Facebook อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แอปอื่นๆก็ยังพอเล่นได้เนี่ย เนี่ย Messenger ก็เล่นได้ ลงได้เล่นได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าไอ้ Face เนี่ย TikTok ก็เล่นได้นะ เนี่ย TikTok ยังเล่นได้อยู่ Shopee นะครับ แอปยังใช้ได้อยู่ ก็จะช้าๆ ช้าๆหน่อย แรมมันน้อยอะนะ นะครับ เกมก็เนี่ยเล่นอยู่นะ กำลังเล่นได้ ยังเล่นได้อยู่นะ เล่นถึงไหนแล้ววะ ปิดเพลงก่อนนะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ไม่รู้ติดเปล่า เนี่ยก็ยังพอเล่นได้อยู่ นะครับ เหมาะสำหรับเป็นเครื่องสำรองอะนะ เป็นเครื่องจริง เป็นเครื่องใช้งานหลักก็คงไม่ไหวนะ ลาย พวกเราน่าจะเป็น สามสี่ร้อยนะ เครื่องไม่น่ารันไหว นะครับ ลายถ้าลายร้อยสองร้อยได้อยู่ แล้วลายเป็นพันคงไม่ไหวอะ เล่นถึงไหนแล้วเนี่ย ดราก้อนบอลปะ อันนี้ก็เล่นได้ไหมเนี่ย เล่นได้อยู่นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดต iPhone หก plus ในปี สองพันยี่สิบสอง